ครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาพูดถึงปัญหาที่จะต้องเจอนะครับสำหรับคนใช้รถเกียร์ออโต้ นะฮะก็คือ ตัวบูชสายเกียร์นะครับ แตก ทำให้สายเกียร์หลุดเข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์แล้วว่าว เกียร์ไม่เปลี่ยนตามที่เราโยกไปอันนี้น่าจะต้องเป็นกันทุกคันนั่นแหละขึ้นอยู่กับระยะเวลาการใช้งานอะไรอย่างนี้ นะครับอย่างของผมเนี่ยก็คืออายุรถเพิ่งจะ4 ปีครึ่งนะก็แตกเรียบร้อย <laughs> อาการเป็นยังไงนะครับ อาการเนี่ยก็คือเบื้องต้นเนี่ย feeling เวลาเราโยกเกียร์เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมคืออะไรสมมุติว่าอย่างตัวของผมเองนะ โยกเนี่ยเกียร์มันจะคลึกคลึกคลึกลงเป็นขั้นๆนะครับแบบนั้นตลอดบางทีก็แข็งแข็งแข็งส่วนแข็งนะแต่ว่า ตอนพอบูทมันแตกเนี่ย เวลาผมโยกจาก D ขึ้นไป N เนี่ย มันโยกแบบบรึ๊ด มันลื่นมันลื่นลื่นเกินปกติมันจะต้องคลึก เหมือนลงล็อกเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันเหมือนบรึ๊ด แล้วเวลาขึ้นไป P นี่บรึ๊ดบรึ๊ดเวลาไป P มันก็จะไม่ค่อยเข้า P อ่ะเพราะว่ามันเหมือนอีตัวบูทนี่มันแตกไปไงมันหายไปอีตัว ก้านของสายเกียร์เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ center ไง ไม่ได้อยู่ center ของอีตัวก้านเขาเรียกว่าไงผมก็เรียกไม่ถูกนะอีก้านโยกเกียร์โยกตำแหน่งเกียร์ที่ข้างเกียร์นะฮะ มันก็ไม่ได้อยู่ center พอไม่ได้อยู่ center ปั๊บทีเนี้ยเวลาเราโยกไปเนี่ย feeling มันก็เปลี่ยนนะครับ ก็มันเป็นเขาเรียกว่าไงอาการแรกๆนั่นแหละ เป็นอาการที่บอกให้เรารู้อ่ะซึ่งอันนี้จริงๆผมก็ไม่รู้นะผมก็ถามจาก ช่างที่รู้จักเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูตัวนี้ก่อนเลยแต่ว่าก็ให้แนะนำดูตัวล่างก่อนเพราะว่าไอ้บูทเนี่ยมันจะมีทั้งหัวและท้ายทั้งตัวบนตัวบนต่อกับก้านเกียร์นะคันเกียร์ที่เราโยกนะ ตัวล่างก็ต่อกับไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไร ต่อกับข้างเกียร์นั่นแหละ ผมโทรไปสอบถามทางศูนย์แล้วนะครับทางศูนย์บริการเนี่ยเขาบอกว่าตัวบูทเนี่ย ไม่มีแยกขายเนี่ยอันนี้ผมซื้อออนไลน์มานะครับตัวไม่กี่สิบบาทเนี่ย บูทเนี่ยไม่มีแยกขาย ขายทั้งชุดเลย 1,200 กว่าบาท ขายทั้งชุดทั้งชุดก็คือเป็นสายเกียร์นะครับพร้อมบูทมาพร้อมบูทเลย นะครับของผมเนี่ยอายุ4 ปีครึ่ง พอดีเป๊ะๆเลยนะครับอายุรถอ่ะ4 ปีครึ่ง ก็แตกแล้วนะครับแต่ว่าแตกตัวล่างซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ น่าจะเป็นเพราะตัว เขาเรียกว่าไงไอตัวบูทเนี่ย ที่อยู่ข้างล่างมันร้อนกว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันร้อนกว่ามันก็เลย เสียเร็วกว่าคิดว่างั้นนะ ก็อันนี้ผมซื้อมา มีกิ๊บล็อกมาด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าของแท้มันมีกิ๊บล็อกหรือเปล่า นะครับเนี่ย แต่ว่า search ดูในออนไลน์มันก็จะมีทั้งมีกิ๊บล็อกแล้วก็ไม่มีนะฮะก็คือถ้ามันแตกด้านล่างเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ เปลี่ยนเองได้เพราะว่ามันไม่ต้องรื้ออะไรเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่ามันติดอีตัวแผงกั้นใต้ท้องไหม นะครับ ถ้าไม่ติดเอื้อมทำได้ผมก็จะเอื้อมทำนะเพราะว่าขี้เกียจถอดแผ่นใต้ท้องน็อตมาหลายตัวนะฮะ เดี๋ยว เราต้อง สไลด์เข้าไปนะ อันนี้ภาพไม่สวยขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เห็นก่อน เนี่ยเห็นไหมเอ่ย โอเคผมเอากล้องส่องเข้าไปแล้วมือผมเข้าไปเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะมันหลุดเลย นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาบูทตัวเมื่อกี้ใส่เข้าไป นะครับเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าหลุดปั๊บ เข้าเกียร์ไม่ได้ก็คืออันเนี้ยมันหลุดมาจากอีตัวคันโยกตัวนี้เลย มันก็จะเข้าไม่ได้แต่ว่า ถ้าสมมติเราไปที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วไม่มีอะไรกลับไม่ได้มันถ้ามันหลุดนะ ก็สไลด์เข้ามาหาอะไรมัดมันผมว่าน่าจะไปได้นะ เนี่ยตัวบูทที่แตก นะก็คือตรงนี้ เนี่ยพอมันแตกปั๊บเนี่ยมันก็หลุดเลย โคกเลย ทีนี้ไอ้ตัวสายนี้มันก็ไม่ได้อยู่ center ไงเวลาเราโยกปั๊บ feeling มันก็เปลี่ยนเวลาเราโยกเกียร์นะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้ตัวบูทที่ซื้อมาเนี่ยสวมเข้าไปในนี้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาบูทใส่เข้าไปก่อนนะ คือบูทมันจะมีบ่าเล็กบ่าใหญ่นะผมเอาบ่าใหญ่อยู่ข้างในนะ สวมเข้ามาไม่รู้ โอเคอันนี้ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะ ทำไมลูกยางนี้บีบี ไม่น่ามีอะไร ครับก็สายเส้นนี้มันก็จะดึงนะไปเนี่ยเส้นนี้วิ่งไปคันโยกเกียร์ นะครับอันนี้ผมเอาตัวบูทเนี่ยสวมกับไอ้นี่ก่อนนะแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ เหมือนก็คลิปอยู่นะ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวแหวนล็อกมาใส่อีกทีหนึ่งนะกันมันหลุด เปลี่ยนเสร็จได้ประมาณนี้นะอันนี้สรุปไอ้ตัวกิ๊บล็อกอ่ะผมไม่ได้ใส่หรอก นะเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันขบๆยังไงก็ไม่รู้ นะเพราะว่าอันเนี้ยคือผมลอง ดึงดูอย่างเงี้ย มันก็ไม่หลุดนะมันเหมือนมันมีเคิร์ฟล็อกอยู่นิดหนึ่ง นะผมก็ว่ามันน่าจะไม่หลุดนะอันนี้ ลองดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่า อันนี้เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เนี่ยตัวบูทมันอะใส่ได้ไม่ยากเลย แต่ว่าไอ้ ตัว บูทสายเกียร์นะเปลี่ยนตรงไหนก็ อยู่ตรงหลังตัวเนี่ยนะ ออยเกียร์หรือ cooling เกียร์อะไรนี่แหละนะ เรียกผิดขออภัย นะจะอยู่บริเวณ ด้านซ้ายของรถนะเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ใส่คลิปมันก็ อยู่นะ เดี๋ยวก็ลองใช้ไปก่อนนะ ครับก็ประมาณนี้นะเนี่ยไอตัวกิฟตัวเนี้ยเนี่ยผมไม่ได้ใส่ นะผมเอาครีมบีบเข้าไปแล้วล่ะมันขบๆยังไงก็ไม่รู้ นะครับใส่ยาก นะถ้าเปลี่ยนแค่บูทอ่ะก็ง่ายเลย นะ ตัวบูทเนี่ยก็คือมันจะมีบ่าเล็กบ่าใหญ่นะเนี่ย คือผมลองสวมข้างนอกนะเอาอันนี้ทักเข้าไปทางเนี้ย มันเข้ายากหรือผมยัดไม่แรงไม่รู้ นะผมยัดออกมาเอาบาใหญ่อยู่ข้างใน ไม่รู้ผิดเปล่าแหละ <laughs> แต่ว่าโอเคมันเข้าได้แล้วมันก็อยู่อะนะครับ ก็เนี่ยตัวเนี้ยอันนี้ผมซื้อมา2อันนะแล้วก็ซื้อกิฟมาอันหนึ่งนะครับอันหนึ่งก็หลักสิบนะ2ตัวนี้49เองมั้ง2ตัวกับกิฟอันหนึ่งเนี่ยกิฟแพงกว่านะไอตัวบูทเนี่ยหลักสิบเลย นะครับตัวบูทนี่ไม่แพงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็ใครก็ เพื่อนๆคนไหนใช้ รถเกียร์ออโต้นะผมก็ไม่รู้นะยี่ห้ออื่นก็มีไหมนะครับแต่ว่า ISUZU เนี่ยก็ต้องมีแต่ยี่ห้ออื่นก็น่าจะต้องมีเหมือนกันนะ หลักการน่าจะคล้ายๆกันก็ซื้อติดรถไว้นะครับ ตัวมันไม่กี่บาทนะก็ซื้อติดรถไว้นะครับเผื่อบางทีถ้าสมมุติเราไปไหนอะไรเงี้ยก็ ยังสามารถแก้ขัดได้เรายังสไลด์เข้าไปใส่เองได้นะก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ใช้ รถยนต์เกียร์ออโต้นะครับอย่างผมเป็น ISUZU Dmax เกียร์ออโต้นะก็ที่เขาบอกว่าบูทเกียร์บูทสายเกียร์อะไรชอบแตกชอบหลุดอะไรกันอย่างเงี้ยก็ นะวันนี้ผมได้แตกแล้วแหละ <laughs> นะครับก็ครั้งแรกลองเปลี่ยนครั้งแรกก็ไม่ยากนะก็ลองซื้อเก็บไว้นะครับไอ้ตัวบูทเนี่ยซื้อเก็บใส่รถไว้เลยนะครับ 2-3 อันอะไรอย่างเงี้ยซื้อเก็บไว้เลยเผื่อใครแตกเราจะได้ให้เขาด้วย <laughs> หรือไม่ก็ถ้าสมมุติว่าไปไหนไกลๆแล้วมันไม่มีจริงผมว่าก็หาอะไรรัดอ่ะผมว่าก็น่าจะได้นะ cable tie อะไรอย่างเงี้ย รัดให้มันเราโยกเปลี่ยนเกียร์ได้เท่านั้นเองครับมันไม่ได้เกี่ยวกับสมรรถนะรถอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้มันเป็นกลไก นะครับโอเคก็อันนี้รื้อเปลี่ยนเองได้ไม่ยากนะครับทำเองก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ใช้รถเกียร์ออโต้ก็รู้ไว้เลยแหละว่ายังไงมันก็ต้อง แตกมันก็ต้องหลุดนะ <laughs> โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ